อ้าวยังเต็มอยู่เลย ยังเต็มอยู่เลยอ่ะลูกกินเลยกินของเก่าเนี่ย กินของเก่าที่ลูกยังเต็มอยู่เลย บ้านโชคดีกลางคืนอุ่นนะเนี่ย เออกินนั่นแหละลูกกินนั่นแหละแม่ตักไว้ให้แล้วไม่เข้ามาดูลูก ฮะดีไม่เข้ามาดูแล้วเมื่อเช้าแม่ตักไว้ให้ เมื่อเช้าแม่ตักไว้ให้แล้ว นั่นก็ดีไม่เข้ามาดูเองอ่ะลูก ทีหลังเดินเข้ามาดูก่อนนะ ฮะอดข้าวตั้งแต่เมื่อเช้าใช่ไหมเนี่ย หืมจนมาถึงเย็นเนี่ยดีทำไมไม่เข้ามาดูก่อนนะลูก ทีหลังโชคดีเข้ามาดูที่บ้านก่อนนะลูกนะแม่ตักให้โชคดีตั้งแต่หกโมงเช้าด้วยนะ เข้าใจไหม หืม ใจยัง